สั่งเส้นเล็กพิเศษ เนื้อรวมนะคุณผู้ชม
ร้านอยู่ตรงหน้าปากซอยมัสยิดมหานาคนะคะชื่อร้านโซเฟียก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ
ขายวันไหนบ้างครับ
ขายทุกวันค่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้าหยุดจะเป็นหยุดวันเสาร์วันเดียว
ประมาณกี่โมงถึงกี่โมงพี่
เริ่มประมาณ9 โมงค่ะถึง4 โมงเย็นค่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปีแรกครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นคือขายออนไลน์
โอ้ อืม
พอขายออนไลน์เสร็จปุ๊บแล้วก็
อร่อยมากครับสดน้ำไม่เหลือเลย อร่อยมากๆมากินครั้งแรกก็ติดใจเลยไปสั่งกลับบ้าน <laughs> อร่อยมากพี่ มีขายอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อมีข้าวไก่ย่างข้าวไก่ทอดจ้ะ
โอ้มีข้าวไก่ย่างข้าวไก่ทอด
ใช่ครับข้าวยำไก่แซ่บ
อืม ข้าวยำไก่แซ่บ
มีพวกกะเพรา แต่ว่าไม่ได้แบบทุกอย่างอ่ะแค่กะเพรากับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็มีกะเพราเนื้อ
โอ้กะเพราเนื้อนะอืม
เกาเหลารวมกลับบ้านพิเศษ
อร่อยมาก อร่อยมากพ่อค้าแม่ค้าอร่อยมากจะสั่งกลับบ้าน สั่งกลับไปกินเย็นตอนนี้ <laughs> อร่อยติดใจ ขายละ
ที่ว่าชวนแฟนมากินด้วย
อืม
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวชวนแฟนมากิน พอดีมาเดินโบเบ้เดี๋ยวชวนแฟนมากินอีก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
อร่อยมากนะครับขอบคุณครับผมอร่อยมากนะร้านนี้ มัสยิดมหานาคนะครับคุณผู้ชมเข้าไปประมาณสัก20 เมตร นะครับประมาณนี้นะครับคุณ ร้านนี้อร่อยมากแนะนำเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับอยากให้ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนรีวิวร้านไหน ก็คอมเมนต์มานะคุณผู้ชม ขอบคุณครับ